เก้านะฮะตอนนี้มาถึงสตูเรียบร้อยแล้วต้อนรับกันเลยนะฮะพ้ระนางจากมัดหัวใจยัยซุปตาร์ครับน้องกลัฟและพี่เจนี่สวัสดีคร
เรียบร้อยแล ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสั
บ
ค่ะสวัสดีค่
ดีครับ
เย
ะเย้เย้เย
้ คู่พระนางที่ฮอตที่สุดเวลานี้
้ นี่แบบไปช่วงชิงคิวมาเพื่อรายการเราโดยเฉพาะเลย
โอ้เป็นเกียรติต่อรายการมากจริง
ดิฉันรู้สึกเกรงยังบอกไม่ถูก
ยินดีมากครับ
ๆเอ
เลยนะคะตายแล้ว
อถูกต้องแล้วไหนๆเมื่อกี้พี่แหวนพูดถึงการแจกปฏิทินใช่ไหมฮะเดี๋ยวน้องกลัฟก็มีคิวแจกปฏิทิน
ค่ะ
ใช่ครับผม
ไหนเชิญชวนหน่อยเมื่อกี้พี่แหวนบอกวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ
วันที่เก้านี้แล
ครับผมก็ใครนะครับที่อยากจะมาเจอผมนะครับ
้ว
แล้วก็พี่ๆนักแสดงท่านอื่นนะครับ ผมก็เดี๋ยววันที่เก้าเนี่ยเราไว้เจอกันนะครับ
อื
อืม
ม
ช่องระเบิดแน่เตรียมตัวเตรียมตัวค่ะใช่แล้วอ่า
ระเบิดแน่นอนถูกต้อง
ครับ
นะคะซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทราบว่าเป็นวันเกิดของน้องกลัฟด้วย
ใช่ครับ
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าของขวัญเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของขวัญใช่ไหมตอนต้นเบรกที่แล้ว
ครับ
ของขวัญน้องกลัฟเนี่ยจากแฟนคลับชาวไทยชาวต่างชาติมูลค่ารวมเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
สิบห้าล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
อืม
คือท่วมท้นถล่มทลายมากเลยนะคะ
อ๋อฮะ
ขอบคุณมากครับ
และที่สำคัญปีนี้เนี่ยเขามีการจัดคอนเสิร์ตในวันเกิดด้วยแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือพี่เจนี่นั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศให้เราได้ฟังหน่อย
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> รู้สึกว่าแบบ คือปีที่แล้วเจนนี่ก็ได้เป็นแขกของน้องอะนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็อัดในสตูดิโอด้วยสถานการณ์โควิด
ครับ
อืม
แต่ว่าปีนี้คือ คนเยอะมาก
อืม
แฟนคลับคือแบบเต็มฮอลล์แล้วแบบสุดลูกหูลูกตาค่ะ
ครับ
จะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเล่นจริงแล้วนี่ คือแบบตอนซ้อมว่าตื่นเต้นแล้ว
<laughs>
ตอนเอาจริงคือแบบ
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก
อือหือ
มากจริงๆค่ะ
อืม
โอ้โหแล้วก็ feedback ท่วมท้นมากๆเลย
มากเลย
ใช่
จริงๆ
เนาะ
ครับผม
นะคอนเสิร์ตสนุกสนานมากๆแฟนๆเต็มอิ่มกันไปทั่วหน้าเลย
ใช่ จริง
ใช่ไหมแล้วก็ละครด้วย
ใช่ครับ
ถามถึง feedback หน่อยเพราะว่าตอนนี้ครับทุกคนอยากจะเป็นวาทุกคนอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นกัตมากๆอยากจะถามถึง feedback ตรงนี้หน่อยรู้สึกไงบ้างครับที่ feedback ท่วมท้นขนาดนี้
จริงๆก็ดีใจแทนน้องนะคะ ที่แบบคนอยากเป็นคุณวา และอยากอุ๊ยฉันอยากเป็นคุณวาจังเลย
ใช่ครับ
อยากจะให้กัดแบบ ดูแลล้างแบบคอยเช็ดเท้าคอยนวดคอยแบบเอาใจอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม อืมอืม
ใช่
ฟินนะคะ
เพราะในเรื่องตัวกันเนี่ยจะเป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่คุณวาทุกอย่างแบบ
อืม
เรียกได้ว่าดูแลเป็นเจ้าหญิง
ทุกกระเบียดนิ้วเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
อืม
นะคะคนก็อิจฉากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วต้องบอกเลยว่าอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นมากก็คือเป็นละครเรื่องแรกที่กลัฟมาร่วมงานกับช่องสาม
อืม
ใช่
อืม
และเป็นละครเรื่องแรกของพี่เจนี่ในรอบหลายปีมากๆ
ครับผม
หลายปีมากๆจริงๆ
เลย หลายปีมากๆใช่กลับมาทวงบัลลังก์ตัวแม่
เป็นการ comeback แบบ strong มากพี่เจนี่ เออทวงบัลลังก์เออ
จริงๆโอ้รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับทั้งคู่
คือแบบ รู้สึกเหมือนเป็นเด็กใหม่ของช่องค่ะ
นี่
เด็กใหม่ของช่องชอบ
เด็กใหม่ของช่อง
Reborn again
ชอบคำนี้
ค่ะ แบบเพิ่งเข้าวงการต้องแบบฝาก
เออ
โอ้
เนื้อฝากตัวกับทุกๆคนนะคะ
เออฮะ
โอ
ตื่น้เต้นต้องบอกตื่นเต้นมาก
ครับ
ฉากแรกที่เข้านี่คือแบบ ทำเป็นทำเป็นเหมือนกับเก่งแต่จริงๆแล้วในใจนี่คือแบบ
ตื่นเต้น
สั่นอะ
อืม
ตื่นเต้นคือไม่ไม่แพ้น้องเลย
ใช่
โอ
ค่ะ อ้ืม
ตื่นเต้นกันทั้งคู่แล้วกลัฟล่ะคะละครเรื่องแรกกับช่องสามเลย
โอ้ ตื่นเต้นมากครับผมยิ่งคิวแรกๆก็คือแบบยังเกรงๆมีความเกรงๆอยู่แต่ก็ได้พี่เจนี่เนี่ยแหละครับผมคอยช่วยคอยแบบคอยจูนอะไรหลายๆอย่างในการทำงานแบบเปลี่ยน part จากซีรีส์มาเป็นละครเนี่ยมันก็จะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะครับก็ได้พี่เจนี่คอยช่วยเนี่ยแหละครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยดีดีอยากให้ทั้งสองท่านได้แชร์ถึงความท้าทายของเรื่องนี้ความยากและแบบฝ่าฟันกันมายังไงแหนเมื่อกี้บอกแล้วว่าแบบได้กำลังใจได้พี่เจนี่ช่วยด้วยใช่ไหม
อ่า นะ
ใช่ครับผม
ครับ มีความยากในมิติไหนบ้าง
อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของ inner พวก acting อะไรพวกนี้ครับ
อืม
อ
ผมคือื
ม
ความพอพอมาเป็นละครเนี่ยความเร็วความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องแบบจริงมากยิ่งขึ้นแบบมันจะอิงกับชีวิตจริงมากยิ่งขึ้นแบบ
อืม
อืม
ความรู้สึกจริงๆมากยิ่งขึ้นแล้ว ด้วยความที่แบบเราอาจจะยังเรียกได้อ่อนต่อโลกมั้ง ก็ไม่เชิงก็ก็อ่อนต่อโลกนั่นแหละ
คือ ไม่ไม่ก็คือเหมือนกับแบบกลัฟเขายังไม่มีประสบการณ์ในชีวิต
ยังไงครับ
ใช่ใช่ใช่
อะไรที่แบบ
อืมอืมอืม
ในบางเรื่องครับ
มันจะเป็นสิ่งที่จุดประกายทำให้เขาเวลาเล่นแล้วแบบมันจะต้องเวลาเราเล่นละครเนี่ยเราต้องมี inner มากกว่าชีวิตจริงอีกห้า
อืม
อ่า
เท่า
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ express แบบหลายๆอย่างออกมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับรู้ความรู้สึก
แล้วบางทีอาจจะต้องดึงจากประสบการณ์
ใช่
อ่า
จริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เนาะจะได้
ฮะ
ค่ะใช่
จินตนาการ
อืม
ค่ะ
อารมณ์นั้นๆ
ต้องครับ
คือ
ถูก
ผม
มันมันต้องใช้อะไรองค์ประกอบหลายๆอย่างเพื่อที่เพื่อที่จะแสดงออกมา
ค่ะ
อืม
ใช่
ซึ่งบางทีแบบน้องอาจจะแบบว่าเอ้ยเรื่องนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้น
ยังยังไม่เคยผ่านจุดนั้นมา
อืม
หรือว่าบางสิ่งบางอย่างน้องยังไม่เคยมีประสบการณ์เจนก็จะแบบเออเล่าว่าเออมันประมาณนี้นะแล้วก็ช่วยบิวอารมณ์ให้ให้ให้มันเท่ากับคุณวาค่ะ
อืม อืม
อืม
ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเจนเล่นแบบมากไปน้องก็จะแบบเจนก็จะล้น
ฮึ อืมอืม
น้องก็จะเติมไม่เต็ม
อ๋อ
ใช่
อืม
คือมันต้องให้เท่าๆกันไปด้วยกันเหมือนตีปิงปองอะค่ะ
อ๋อ ให้มัน balance กันเนาะ
ถูกต้อง
เออจริงเนอะลูกมาแรงเราก็อาจจะต้องรับ
ใช
อ่า
ที่ลูกแรงอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยอะ
ใช่ครับ
เนอะเป็นเคมีของทั้งสองคน
จริงแล้วดูลงตัวมากๆเลยที
ใช่ครับ
ใช่
เดียวแหมเมื่อกี้เกริ่นมานิดนึงแล้วว่ามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยอยากจะให้เล่าให้ฟังถึงความประทับใจบ้างดีกว่าว่าได้ร่วมงานด้วยกันเป็นครั้งแรกเนี่ยมีความประทับใจซึ่งกันและกันยังไงบ้าง
ลงตัวมาก
ครับ
หรือจะมีเรื่องที่เผาอะไรกันบ้าง ฉันเปลี่ยนโทนเร็วมาก
ๆเออจริง
เผาเรื่องเผาไม่ค่อยมีครับ
เออ
เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ในกองในกองแบบไม่ค่อยมีเรื่องให้เผามากแหละ
มีแต่มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ
ใช่
จริงเหรอคะไม่มีแบบหลุดมาสักนิดเลยเหรอ
ใช่ ก็น้องเขาแบ๊วขนาดเนี้ยจะมีเรื่องอะไรให้เผาอ่ะ
เป็นเป็นเป็นเผาเป็นเผาคนอื่นได้ไหมครับ
อ๋อ
เอาทั้งงั้นลามไปคนอื่นละ
บุคคลที่สามใช่ไหม
พี่ต้นหอม
ได้นะเออทำไมฮะทำไมครับ
อ่ะนิดนึงนิดนึง
พี่หอมเขาก็จะแนวแบบทำคอนเทน
ใช่
อ่
ต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบิว
เออ
า
ให้เจนกับกลัฟแบบวันนี้เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นี้นะบทไม่ค่อยท่องหรอกค่ะ
ใช่ครับ
วันวันหนึ่งต้องจำท่าเต้น
อืม
จำแบบ
อ๋อ
dialogue TikTok อะไรอย่างเงี้ย
โอ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผม
้อื
โอเค
มนะเจ้าแม่คอนเทนต์อย่างเจ้าแม่
ใช
ใช่แล้ว
ต้น
่
ใช่แล้วสนุกสนานในกองนะครับซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ใช่ไหมฮะตอน
หอม
ใช่
ที่ห้า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับห้าแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ spoil ให้นิดนึงว่าจะมีจะเจออะไรบ้าง
อ่า
แต่งงานกัน
เฮ้ย อันนี้มาแบบพีคเลยนะ
เออ
แต่มีอุปสรรคค่ะ
อ่า
ก็คือยังไม่ได้จะแต่งได้ง่ายๆ
ใช่ครับผม
ใช่
อุ๊ยเฮ้ยต้องดูละ
แต่มีความมีความตั้งใจที่จะแต่งงานกันแต่เจออุปสรรค
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
และจะก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้อย่างไรแล้วสุดท้ายจะได้แต่งกันไหม
อืม เออ
ต้องดู
ต้องดูอ่ะฝากละครเลยดีกว่าทั้งคู่
อืม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะมัดหัวใจซุปตานะคะ
ครับผม
on air ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะห้าวันเต็มสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับ อี พี ห้านะครับผมอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผมฝากทุกคนดูสดกันด้วยนะครับ
นี
เปิด
ดู
่
ทีวีต้องเปิดทีวีกดสามสามกดเปิดมือถือกดสาม
สดนะคะ
plus
สาม plus yes
เอ ออ่ะเป๊ะมากเป๊ะมากใช่เลยนะคะต้อง
เป๊ะมากเป๊ะมาก วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะทั้งสอง
ค่
ค่ะ
ท่านที่
ครับผม
ะ
ให้เวลามาร่วมรายการเรา Exclusive สุด
ดีใจมากเลยอ่
โอ้ยต้องขอบคุณมากเลย
ยินดีมากครับ
ะ
ๆขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่เจนี่น้องกลัฟขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากเลยค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
่ะ
โอ้ติดตามกันเลยนะครับห้าวันรวดตอนหนึ่งสัปดาห์เลยนะฮะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนส่วนตอนนี้พักเบรกกันก่อนช่วงหน้าติดตามข่าวไอทีกับพี่ซีฉัตรปวีครับ
ะ